จิตใจอันแหลกสลาย
nineteen seventeen,
ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
Saint Menehould Hospital.
โรงพยาบาลเซนต์มีเฮล
Doctors and nurses alike tried in earnest to patch up swarms of broken bodies and wounded psyches.
เหล่าแพทย์และพยาบาลต่างพยายามอย่างขยันขันแข็ง เพื่อเยียวยาผู้คนที่ร่างกายบอบช้ำและจิตใจอันแตกสลาย
Anna, the Belgian nurse, battled every day against the war to save soldiers.
แอนนา พยาบาลสาวเบลเยียมผู้ ต่อสู้ในสมรภูมิ แห่งการช่วยเหลือ ทหารทุกวัน เอาแล้วอยู่ที่เซนต์มีเฮล ที่เดิมแสดงว่าเรายังมีโอกาสได้เจอคาใช่ไหมเซนต์มีเฮล ยี่สิบแปด ธันวาคม สองสี่หกศูนย์
C'est bon.
มาเริ่มรักษาเลยคนแรกมา โอเค
Voilà.
ลูด ลง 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 โอเค ไหนดูซิมีอะไรให้เก็บ คายังอยู่ไหมหรือว่าคาออกไปแล้วเพราะว่าไทม์ไลน์เรื่องนี้มันใกล้เคียงกันอะ
Ça va aller, allez.
ไหนเป็นไงดูซิ โอ้โห เออว่ะเรามีเมาส์ไงอืมแบบนี้ดีกว่า ง่ายกว่าเยอะเลย
Va mieux.
มา ง่ายกว่า อืม
Voilà.
ไหนๆก็เขาให้ใช้เมาส์ละอืมแบบนี้ง่ายกว่าเยอะเลย โอเค อีเมลต้องอยู่สักที่หนึ่งอะไหนดูซิ อะไร มีขวดให้เก็บ โอเค เก็บไว้ก่อน คาไม่อยู่แล้วเหรอ หรือว่าเป็นไทม์ไลน์ช่วงที่คาหายไปแล้ว เอ้ย มีคนเจ็บ เฮ้ย เข็มยา เก็บ มานี่ไงพอดีเลย มาทำการรักษา รูดออก ดึงออก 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 โอเค
Voilà.
ถู เรียบร้อย
Courage, Nibon.
ต่อไปพันแผล
Allez.
ฮึบ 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 เรียบร้อย
Va mieux.
Sometimes Anna could heal the soldiers' ailments and put them on the path to recovery.
บางครั้งแอนนาก็รักษาอาการเจ็บป่วยให้ ทหารได้ และพาพวกเขาไปสู่กระบวนการฟื้นตัว
Other times, it was a matter of alleviating their pain
บางครั้งก็เป็นเรื่องการบรรเทาความเจ็บปวดให้กับพวกเขาเท่านั้นแหละ
and merely postponing the inevitable.
เพื่อเลื่อนสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ออกจากไปเท่านั้น
On this day, a rare ray of hope pierced the gloom of the hospital grounds.
ในวัน นี้มีแสงแห่งความหวัง อันยากลำบากของโรงพยาบาลในความมืดครึ้มรอบๆโรงพยาบาลนั้น ในที่สุดด้วย
Finally, with the arrival of new medical equipment,
ความมาถึงของเครื่องมือแพทย์ตัวใหม่
technological progress would be used to help the wounded of war instead of producing them.
ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจะ ถูกนำมาช่วย เหลือ เพื่อผู้บาดเจ็บจากสงครามแทนที่จะ สร้างผู้บาดเจ็บมากขึ้น เอาว่ะ เทคโนโลยีใหม่มาแล้ว อะไรอ่ะ
Surprised to see her dear friend again,
แอนนาแปลก ใจที่ได้พบเจอเพื่อนรักของเธออีกครั้ง
Anna handled each of the wounded soldiers with care.
เธอกำลังดูแลทหารที่บาดเจ็บด้วยความระมัดระวัง
She couldn't wait to speak with Freddie
เธอแทบรอไม่ไหวที่จะได้คุยกับเฟรดดี้
and catch up on old times.
และถามถึงเรื่องเก่าๆ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าสองคนนี้ไปมี something อะ โอเค รักษาคน ก่อน
Ça va aller, allez.
ไม่ได้คุยกันมานาน อาจจะแบบวันวานถึงเพื่อนเก่าก็ได้
Courage, Nibon.
อ่ะ
Voilà.
ฮึบ
Allez.
อันนี้เรากำลังรักษาหาฝรั่งเศสอยู่แต่ตอนนี้อีมิล
Pas mieux.
อีมิลน่าจะลบอยู่ ถ้ายังทับถ้าทำลายที่คายังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลก็แสดงว่ามีอยู่ไม่กี่อย่าง ขอเดินดูรอบๆก่อนนะเผื่อมีของเก็บ เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม อันนี้ อันนี้ห้องเดิมที่รักษาไปแล้วโอเค ขึ้นไปชั้นสอง อยากได้ขวด เหล้าเหรอโอเค เฮ้ยน้องหมา ไม่ได้เจอกันนานแล้ว โอเค อันนี้อยากได้เฟือก โอเคได้หมา สมัยก่อนกดชื่อตอนนี้กด โอเค เออว่าลืมอ่านประวัติมีประวัติให้อ่านไหมอ่ามี ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองสี่หกศูนย์ฉันต้องนอนพักบ้างนะหลับตาสักครู่ก็ยังดี แต่สงครามที่ไม่จบสิ้นนี้ไม่ยอมให้ฉันได้พักเลยบางครั้งฉันก็รู้สึกเหมือนจมอยู่กับท่ามกลางคนเจ็บและบางคนก็ยังเด็กมากหนวดยังไม่ขึ้นเลยเศร้านะที่ต้องเห็นพวกเขาทุกข์ทรมานในวัยที่กำลังเบ่งบาน แต่ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยพวกเขาเพื่อยืนขึ้นอีกครั้ง ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ โอเคนี่คือบันทึกของแอนนา ว่าเธอนั้นอยู่ที่นี่นานแค่ไหน ต้องการกุญแจหมาช่วยได้ไป ไปเอามันมา ฮึบโอเค เรียบร้อย อ่าขวดเหล้าอยู่ด้านบนหมาไปเก็บ มานี่ เรียบร้อย ไปเราไปรักษาคนกัน เดี๋ยวชั้นบนเดี๋ยวค่อยไปดู สภาพจิตใจตอนนี้ทุกคนแบบย่ำแย่มาก ไป ไหนคนไหน อ่ะเอาไป ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย ดึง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 โอเคทันอยู่ ถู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 
Voilà.
อึ๊บ
Allez.
อืมเฮ้ยพัตเตอร์อืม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 
Courage les bons.
โอเค ต่อไปอีกคนหนึ่งอยากได้ไม้ดามเมื่อกี้เห็นชั้นหนึ่งลอยอยู่ แล้วก็เห็นรูปด้วย อ่าตรงไหนนะตรงนี้ ขึ้น เมื่อกี้เห็นของอยู่เดี๋ยวไปเก็บแบบ อ๋ออยู่ฝั่งหนึ่งโอเค อันนี้เฮ้ย อ่าโอเค แต่อยากได้ของ ขอของก่อนอืม เก็บหมด อ่าแผ่นเปเหรอ หรือไม่ก็น่าจะเป็นที่ดามมือ ฮึบ เอาไม่ใช่กูจะขึ้น เออ เนี่ย เก็บเรียบร้อย อันนี้ ไป ไปเอาอุปกรณ์ดามให้ ไหนนะ อ่ะ
Ça va aller.
เอามาให้แล้ว รักษา ดึงดึงดึง
Allez, courage.
ถู
Allez.
โอเค
Allez, courage.
เรียบร้อย อันนาน่าจะเหนื่อยแหละ ช่วยคนมาเยอะ หืม
Reunited,
เมื่อได้พบกันอีกครั้งมิตรภาพระหว่างแอนนากับเฟรดดี้
Anna and Freddie both took solace in the bonds of friendship.
ก็ได้ช่วยเยียวยาจิตใจทั้งคู่อันนี้มีการเขินด้วย อ้าว
Hearing the bombs fall,
เมื่อได้ยินเสียงระเบิดตกลง มาแอนนาก็รู้ว่าพวกเขานั้นได้เผชิญกับ
Anna knew they had struck the heart of a populated civilian area.
การมือมาขนาดใหญ่ ซับเร็วอีกแล้วไม่ทันเว้ย โอเคแอนนาต้องรีบไป
Always quick to act, she drove off to help the wounded.
เธอเป็นคนเดียว ที่ต้องสนองไว เธอได้ขับรถไปช่วยผู้บาดเจ็บ โอ้ยซับเร็ว รีบเหรอ โอ้โห เซมิเฮลโอเคเวลาเดิมวันเดิมมีคนได้ช่วย โอ้ มา
C'est bon.
ดึงออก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 
Va mieux.
เรียบร้อย
Allez.
ทำแผล
Voilà, c'est bien.
ดึงดึงอืมอืมอืม
Oh, merci.
อันนี้อ่าเหมือนเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าที่คาดผมผู้หญิงสมัยก่อนอ่ะ เอ้า โอเคมีคนได้ช่วย ไหนดูสิ อยู่ข้างล่าง ช่วยไม่ได้วะ คันโยก ต้องหาคันโยกโอเคเอามาใส่เครื่องนี้รับทราบ อันนี้บันได น่าจะต้องหาอะไรมาโยน สเต็ปเดิมเกมนี้ไม่มีอะไรยาก เอ่อ ดูอยู่ข้างนอกดูก่อน ข้างนอกมีอะไรให้หยิบขว้างไหมไม่มี ไม่มี เหมือนจะเป็นโรงงานผลิตกระสุนปืนใหญ่ ไม่แปลกเลย อันนี้ทำไงอ่ะ อ๋อนี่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 เห็นนี่นี่อ่ะ มา อืม อันนี้ให้รับหมาก่อน หมาขึ้นมา หมาต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่หมาคานนานมากก็ เดี๋ยวอ๋ออ๋อเฮียแม่งนึกว่าบั๊ก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 หยิบก่อนหยิบก่อนหยิบก่อนเดี๋ยว
Allez, va, Walt.
ไปหยิบมาไปหยิบมา ดีนะเห็น เออหยิบมา แล้วก็ให้หมาขึ้นมาข้างบน เฮ้ยมีคนเจ็บ หมาไป ขึ้นมาขึ้นมา อู้หมาช้ามากเลย ไม่ค่าเหมือนปีที่แล้วเลยไอ้แบล็ก ไอ้แบ็คไม่ไม่ไม่เหมือนปีเหมือนภาคที่แล้วอ่ะไอ้แบ็คเร็วกว่า แก่ตัวเลยดิ โอเค เนี่ย
Ça va aller.
มา ทำแผล
Pas mieux.
เฮ้ยไม่โดนเอออืมเรียบร้อย
Merci.
โอเคคนนี้อาการไม่หนักมาก จดหมาย อันนี้มาตรงนี้ อันนี้เหมือนโอเคต้องให้หมาไป อันนี้โยกไหนโอเค หมา เอิ่ม หรือว่าต้องหรือว่าเราวะ อ่ะให้หมาไปแล้วกัน ภาคนี้หมาน่าจะไม่ให้ ไป หมาขึ้นนี้ อันนี้ก็น่าจะดึงไปอันนี้ หมาเก็บอัน นี้
Allez, va, Walt.
แล้วก็มาอันนี้ หมามาอันนี้ แล้วก็อันนี้ลงโอเคสวย เฮ้ยไม่ได้ไม่ดึงไม่ได้ดึง อันนี้ อืม
C'est bien.
เรียบร้อย อันนี้ไปต่อ เนี่ย ไข เข้า อันนี้ให้หมาไปข้างนอก ยังไม่รู้โอเค มีคนเจ็บ เดี๋ยวนะข้างล่างข้างล่างข้างล่างเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บของก่อนเราโมบโลกมากแบบ <laughs> โอเคได้ละ ข้างล่าง โอเค มา
C'est bon.
ถูถูถู
Courage, Nibo.
อันนี้พันแผล
Va mieux.
เป็นรองเท้า เรียบร้อย เสร็จ
Merci.
ขอดูหน่อยมีอะไรให้สำรวจไหม โอเค ทางตัน แล้วตรงนี้อ่ะ อ๋อ จุดลงให้หมาลงเฉยๆโอเค ตรงนี้ไปต่อได้ไหม โอเค ไม่ได้ มาตรงนี้ หมา อันนี้ อ๋อ มันต้องเอาไปเอาคันโยกก่อน เพราะฉะนั้น อืม ยังไงดี เออ ขอดูนี่ก่อนอันนี้ อันนี้ลง เอ่อ โอเค ไม่เกี่ยว แป๊บหนึ่ง ยังไงอ่ะ อ๋อ โอเค โอเค เนี่ย หมาขึ้นมานี่ แล้วให้หมาหยิบโยก หมาหยิบมา แล้วกลับมา เฮ้ยเฮ้ย รู้รู้รู้เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวมันตาย
Oui, bon chien.
เฮ้ย อย่าเพิ่งดีใจตอนนี้ ไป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  อันนี้เราน่าจะขึ้นให้ตัวเองมั้ย โอเค ขึ้นให้ตัวเอง ขึ้นให้ตัวเอง แต่ต้องให้หมาผ่านก่อน ไอหมาเวน เรือมันผ่านได้ โอเค มันผ่านได้ มาได้ไหม โอเค มาได้อยู่ นึกว่าผ่านไม่ได้ มา มาช่วยแล้ว กรอบ นะครับ อ่า ดึง โอเค เอา ไม่ไหว ต้องลง ต้องลง ต้องรีบ ต้องรีบ อะไรวะ โอ้ เรือบอลลูน
Seeing a Zeppelin creep toward the bomb factory,
เมื่อเรือเหาะเครื่อง พันไปยังโรงงานที่โดนระเบิด
Freddy feared the worst for Anna.
เฟรดดี้ก็กลัวสิ่งที่ เลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นกับเอน นา
He hopped on his motorbike and raced to join
เขาก็ โดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ และตรงไปดิ่งไปที่นั่น เชี่ย แสดงว่ายังไม่ถึงเรื่องที่ขาเข้าโรงพยาบาล อันนี้ยังเพิ่งเริ่ม โอเค จับใจได้แล้ว เฮ้ย แต่รอดมาได้
Freddy arrived just in time to see Anna emerging from the debris.
เฟรด ดี้มาทันเวลาพอดี และเห็นแอนนาที่โผล่มาจากซากปรักหักพัง
She had once again put her life on the line to save others.
เธอเอา ชีวิตตัวเองไปเสี่ยงอีกครั้งอีกแล้ว ผู้ช่วยเหลือผู้คน โอเคยังรอดอยู่
December twenty-seventh, nineteen seventeen, the Pocahontas arrived in Brest, France, to a celebratory welcome.
ยี่สิบเอ็ดธันวาคม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เรือโพคอนเทสเดินทางถึงเมืองเบรสต์ ฝรั่งเศส พร้อมการต้อนรับอย่างผู้มีชัย เอา
Unknown to the old fifteenth, the decision had already been made to use them only for combat service support.
ได้มี การตัดสินใจว่า จะใช้ กรมเก่าที่สิบห้า เพื่อบริการ พวกเขาจะไม่เห็นสนามรบอีกครั้ง
They were not to see battle.
เรื่องนี้ปราศจากการรับรู้ของพวกเขาโดยสิ้นเชิง สรุปก็คือเอาคนดำมาใช้แรงงานเหมือนเดิม
Desperate for soldiers to fight,
เมื่อทนรอทหารเข้าร่วมการต่อสู้ไม่ไหวฝรั่งเศสก็ได้กดดันกรมที่สิบห้า
the French pushed hard for the newly arrived fifteenth to join them on the battlefield.
เพื่อพึ่งเข้าถึงอย่างหนัก ให้เข้าร่วมการต่อสู้ สุดท้ายก็ให้คนดำไปรบอยู่ดี
They were eventually successful.
พวกเขาประสบความสำเร็จที่สุด
The old fifteenth would fight under the French banner
กรมเก่าที่สิบ ห้าได้ร่วมการต่อสู้ในผืนธงฝรั่งเศส
and be renamed
และได้ เปลี่ยนชื่อเป็นกรมทหารราบที่สามหกเก้า
the three hundred sixty-ninth Infantry Regiment. The Americans were once again outfitted as soldiers should be,
ชาวอเมริกันที่ถูกแต่งตัวเป็นองค์ทรง เครื่องแต่สม กับการเป็นทหารอีกครั้ง
then paired up with a French counterpart.
จากนั้นจึงจับคู่ทหารฝรั่งเศส
They would now all fight together.
ตอนนี้เขาทั้งหมดได้ร่วมต่อสู้ด้วยกันแล้ว ส่วนมึงอะทำอาหารไป เอาแล้วเราอะสนามเพาะใกล้กับเซมิฮิล สองมีนาคม สองสี่หกหนึ่ง เราทำอะไร ไปเอาถอนไม้มา โอเค ถอนไม้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไร อ่าเก็บก่อน อันนี้น่าจะได้ใช้ อ่ะ อ่าได้ใช้จริงด้วย หงุดหงิดหงุดหงิด
Dog Tixi Bluff.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนอเมริกันแต่แต่พูดเดี๋ยวแต่ทำไมพูดอังกฤษได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวงง อ่ะ ช่วงหน้าหนาวเลยไปเอามันฝรั่ง มันฝรั่ง อันนี้ห้องจดหมาย อันนี้ไม่ได้ อยากได้กุญแจมาแลก โอเค เอ้า ไปเอาหม้อเอ้ยไปเอาลูกระเบิดแลกกับหม้อ โอเค ตอนนี้ต้องมีลูกระเบิดสอง แสดงว่าอยู่ฝั่งนู้น หม้อใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว หน้าเราคุ้นๆนะ อีมิวปะเนี่ย อาจจะใช่ แต่ขอให้เป็นแบบนั้น ลูกระเบิด โอ้ยหนัก เฮ้ย เออ ได้ละ ปืนใหญ่ อีมิวปะวะ เฮ้ย แต่แต่งตัวเป็นอีมิวมากเลยอะ ขอเป็นอีมิวนะ โอเค นี่ต้องแบกระเบิดไปเอาหม้อ โอเคหม้อกับมันฝรั่ง อ่ะลูกพี่ อ่ะ แล้วทำไม หม้อไหไปอยู่กับมันวะ โอเคได้แล้วเหลือมันฝรั่ง เอ้าจดหมายร่วง ไม่ทันแล้ววิ่งไปเร็วมาก อ้าว แอนนาได้รู้ความจริงแล้ว ว่าเฟรดดี้กับ เจมเป็นพี่น้องกัน
Topato.
เฮ้ยอยากได้จดหมาย จดหมายเหรอ
Deb.
อืมจดหมาย
The rock Trixie Topato.
โอเคไปให้ ชายคนนั้นโอเค อีมิลหรือเปล่า รู้สึกว่าเหมือนอีมิลเลยอะ ขอให้เป็นอีมิล อ่ะพอรูปหล่อ โอเคได้นี่ละ อ่ะเอาไปลูกพี่หวังว่าจะอร่อย
Hi.
อ้าว เออนี่จดหมายของนายอ่ะ
Freddy?
เอ้ยไม่ใช่รูปภาพดิ
You know Freddy?
เฮ้ยรู้จักเฟรดดี้ด้วยเหรออืม นั่นน่ะเขาอยู่ทางนั้น ไหน พี่ชาย อ่า
For James and Freddie, the long-awaited reunion was a powerful reminder that neither time nor distance can erode the extraordinary bond of brotherhood.
สำหรับเจมส์กับ เฟรดดี้แล้ว การพบเจอกันอีก ครั้งที่รอคอยมาแสนนานเป็นเครื่องเตือนใจ อันทรงพลัง ที่พิสูจน์ว่าเวลาและระยะทาง นั้น ไม่อาจทำลาย ความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นของเขาได้
The general mood among the three sixty-ninth Infantry was one of camaraderie and shared purpose.
บรรยากาศ ในกรมทหารราบที่สามหกเก้านั้น เป็นแบบสนิทสนมกันแบบจุดประสงค์ร่วมกัน
Anna,
แอนนาซึ่งกำลัง
joining them for a last meal before heading back to Vimy,
ร่วมทานอาหารมื้อ สุดท้ายกับพวกเขา อยู่นั้นก่อนที่จะกลับไปที่วิลมี่
was finding it particularly hard
ได้พบว่าเป็นเรื่องยากมาก
to say goodbye to Freddie.
ที่จะบอกลาเฟรดดี้ ทำใจยากละดี เฮ้ยเอาหาไปฝั่งนู้นดิ ฝั่งนี้ เข้าไปข้างในเลยโอเค เมื่อกี้นี่เขาจะขุดอะไรกันอยู่วะ นั่นไงว่าแล้ว โอ้โห บังเกอร์ยาวมาก อะไร โอ้โหมือ sniper เสียเพื่อนคนแรก
But their renewed optimism was soon dashed.
แต่การมองโลกในแง่ ดีครั้งใหม่ของพวกเขาก็ได้พังทลายลงในไม่ช้า
By nightfall,
เมื่อพบค่ำ
everyone in the three sixty-ninth would be reminded
ทุกคนในกรมหนึ่งสาม หกเก้าก็ได้รับการย่ำยี
of the perils this war had in store for them.
ถึงภัย อันตรายที่สงครามครั้งนี้ได้เตรียมไว้แก่พวกเขาแล้ว